สวัสดีครับที่นี่ช่อง Diy bychat วันนี้ผมจะถ่ายระดับเสาบ้านเพื่อเทพื้นปูนชั้นล่างของบ้านสองชั้นนะครับ มีวิธีการของผมทำแบบนี้ครับ ครับก็จะเห็นกองดินที่รถบรรทุกนำมากองไว้ที่บ้านของผมนะครับ ก็จะไม่ค่อย ดูเรียบร้อยเท่าไหร่นะครับตอนนี้กำลังจะทำพื้น ใต้ถุนบ้านนะครับ ตอนนี้ผมได้นำดินเข้ามาใต้ถุนบ้านบางส่วนแล้วนะครับ ผมทำไปได้ ระดับหนึ่งนะครับผมก็มานึกว่า มีความรู้ที่จะแบ่งปันให้กับ เอฟ ซี ของผมนะครับในการ ถ่ายระดับ เสา พื้นปูนที่เราจะเทนะครับว่าต้องการหนาเท่าไหร่นะครับ ครับนี่เป็นสายยางที่ สำหรับไว้ถ่ายระดับนะครับ ซึ่งผมกรอกน้ำเข้าไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ในนี้จะไม่มีฟองอากาศเลยนะครับ ผมจะ ไล่อากาศเปิดน้ำออก ผมจะเปิดถ่ายน้ำให้ผ่านออกไปนะครับจนแน่ใจว่าไม่มีฟองอากาศเลยนะครับ ความสูงของเสาต้นหนึ่งอ่ะเราจะขีดตำหนิไว้ที่หนึ่งก่อนนะครับ จะเป็น จะเป็นตรงไหนก็ได้นะครับแต่ว่าผมเลือกเอาต่ำๆที่ ตาเรามองเห็นนะครับแล้ววัดลงมาที่พื้นนี้ นะครับตรงนี้ผมทำไปบางส่วนแล้วผมเลย มาแนะนำนะครับ ให้ขีด ขีดเส้นไว้เส้นหนึ่งก่อนเลยนะครับเส้นนี้นะครับ จะเป็นตรงไหนก็ได้นะครับจะขึ้นไป สูงๆก็ได้ แต่ว่าก็ไม่ควร เกินประมาณ หน้าอกนะครับเพื่อเราจะวัดหาระดับข้างล่างลงมานะครับเนี่ยตรงนี้ตรงนี้ผมผมทำไว้แล้วแต่แต่ผมจะบอกเทคนิค นะครับ และทีนี้ เราจะเอาสายยางเนี่ย มาเทียบนะครับ มาเทียบให้อยู่ตรงเส้นนี้เลยนะครับเป็นการจุดสตาร์ท นี่คือจุดเริ่มต้นนะครับเนี่ยเราจะรู้แล้วว่า ตรงนี้คือจุดเริ่มต้นคือน้ำเท่ากันนะครับระดับนี้ แล้วผมจะ จะถ่ายระดับน้ำนี้ไปทุกเสาเลยนะครับเก้าต้นนะครับ ตรงนี้ผมทำไว้แล้วผมเลยไม่ยกของออกนะครับ แต่ผมจะบอกเทคนิค แบ่งปันให้กับเพื่อนๆได้ มีความรู้อีกแบบหนึ่งนะครับ ครับตรงนี้คือลักษณะ ได้ระดับเดียวกับเสาแรกที่ผม ผมวัดมาเมื่อสักครู่นี้นะครับ ผมจะถ่ายลำบากนิดนึงนะครับต้องขออภัยด้วย แล้วก็ผมก็จะถ่ายระดับ ตรงต้นนั้นที่มองเห็นตรงๆเลยนะครับ แล้วมาตรงนี้นะครับ ซ้ายมือนี้แล้วก็หลังพัดลมตรงนู้นนะครับ ไปทุกต้นเลยนะครับ นี่คือ center หลักนะครับ center หลักก่อนที่เราจะทำอะไรทั้งสิ้นนะครับ ตรงนี้คือ คือตั้งต้นจุดตั้งต้นนะครับ ครับเมื่อได้ center หลัก ทุกเสานะครับเก้าต้นแล้วนะครับ หรือว่าจะกี่ต้นก็แล้วแต่นะครับ ที่ผมบอกว่าให้ขีดไม่สูงมากนักนะครับ ตรงนี้คือผมอยากจะบอกว่า เราจะทำงานเกี่ยวกับพื้นนะครับ เรา ถึงต้องเอามาต่ำๆหน่อย นะครับ ตรงนี้คือ center นะครับ แล้วผมก็จะทำลูกศรไว้ ทำลูกศรไว้ แล้วเราก็จะคิดว่าพื้นเนี่ยนะครับ พื้นปูนที่เราจะเทเนี่ยหนาเท่าไหร่นะครับ ตรงนี้ผมกำหนดไว้เจ็ดเซนติเมตรนะครับ เจ็ดเซนติเมตรเนี่ย ผมก็ จะจะประมาณพื้นดินก่อนนะครับว่าเราจะ เราจะสามารถ ให้ปูนนะอยู่ได้ระดับไหนนะครับ โดยคร่าวๆก่อนเราจะคิดว่าเจ็ดเซนมาตรงนี้นะครับ แล้วเราก็วัดจากนี้ลงมานะครับ ตรงนี้ผมวัดได้สี่สิบเก้าเซนติเมตรนะครับ และความหนานะครับ ความหนาเราก็จะเจาะลงไป เจาะลงไปเจ็ดเซนติเมตร นะครับ ก็จะวัดลงไปลักษณะนี้นะครับ แล้วเราก็ขีด สี่สิบเก้า แล้วเราก็ขีด แล้วก็ หนาลงไปเจ็ดเซนติเมตรก็ขีดตรงนี้ นี่คือระหว่างปูนที่เราจะเทนะครับ ปูนและไวเมดจะอยู่ในนี้นะครับ โดยลักษณะแล้ว ครับ ไม่ว่าจะเป็นเสานี้ก็เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ผม ได้ขีดเส้นไว้เป็นที่เรียบร้อย แล้วเราจะไปดูเสาที่เกิดความผิดพลาดดูเสาโน้นนะครับ ครับเสานี้คือ center บนที่เราหามาได้ทุกเสานะครับ มาเจอเสานี้นะครับ แล้วผมก็จะมองลงไปตรงนี้ เสานี้นะครับ ตรงนี้เราวัดลงมา สี่สิบเก้าเซนติเมตร ตามเสาแรกที่เรากำหนดมานะครับ แต่ว่า พื้นปูนที่เราจะเทเนี่ยเจ็ดเซนติเมตรเนี่ย มันไม่สามารถที่จะกำหนดได้เลยนะครับ เพราะพื้นดินแถวนี้สูง เรานำดินมาลงมากเกินไปนะครับ สิ่งที่ดีที่สุดก็คือ ก่อนที่จะนำดินมาลงนี้เราจะต้องขีดระดับขีดเส้นก่อนนะครับว่า ดินจะต้องการสูงแค่ไหนนะครับ ตรงนี้มันก็ไม่เยอะนะครับ เพียงแต่ว่า มันเป็นเทคนิคที่ผมอยากจะแนะนำนะครับ ถ้าสมมุติว่ามันหนา ในระดับ ยี่สิบถึงสามสิบ เซนติเมตรเนี่ย เราทำงานใหญ่ๆแล้วเราจะโกยออกหวาดไหวหรือครับนะครับ ตรงนี้ผมอยากให้ขีดระดับความหนาของพื้นปูนด้วยนะครับ เพื่อว่า เราจะได้รู้ว่าเราจะนำดินลงระดับไหนนะครับ เพื่อไม่ให้ทำงานซ้ำซ้อนนะครับ ครับไม่ว่าจะเป็นเสากลางนะครับ ตรงนี้ก็คือ center หลัก นะครับ แล้วเราก็วัดลงไป สี่สิบเก้าเซนติเมตร หรือว่าแล้วแต่นะครับ ไม่ใช่ว่าจะให้วัด สี่สิบเก้า เลยนะครับ ที่ลงมาเป็นเป็นพื้นปูน ท่านวัดสูงกว่านี้นะครับ ท่านวัดสูงขึ้นไปกว่านี้นะครับ ท่านก็ดึงลงมา ประมาณพื้นที่ใช้สอยที่เราต้องการลอด อาคารนะครับ ประมาณกี่เมตรก็กำหนดได้นะครับ ว่าเราจะคนเดินลอดอาคารเนี่ย ใช้ความสูงเท่าไหร่นะครับ และพื้น ความหนาของปูนแล้วก็กำหนด เจ็ด เซน สิบ เซน สิบห้า เซน ยี่สิบ เซน แล้วแต่นะครับ อันนี้ไม่ฟิกตายตัวนะครับ เป็นเทคนิคที่ผมจะมาแบ่งปันในวันนี้ เห็นไหมครับว่า ในช่องนี้นะครับ ช่อง เจ็ด เซนติเมตรเนี่ย ผมรู้แล้วว่าปูนจะอยู่ในนี้นะครับ พื้นเราก็สามารถตอกหรือว่ากระแทกให้แน่นขึ้นนะครับ ก่อนที่จะ นำไวเมดแล้วก็ ปูนมาเทนะครับ ตรงนี้ ผมควรจะทำให้แน่นขึ้นนะครับ ถึงค่อยเทปูนลงไป นะครับผม ครับวันนี้ก็ มีวิธีการที่จะมาแนะนำในการเซตระดับในการเทปูนนะครับ ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดการรับชมคลิปใหม่ๆกันนะครับ โอกาสหน้าพบกันใหม่ วันนี้สวัสดีครับ